สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของแชมป์ดวลเพลงชิงทุนหนึ่งร้อยห้าสมัยจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบถือว่าเป็นข่าวดีที่คิวงานแรกของน้องกีตาร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มต้นกับ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ก็เป็นได้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับต้องคอยติดตามชมกันต่อไปนะครับส่วนคิวงานในวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน เอฟ ซี แฟนคลับไปพบกับน้องกีตาร์ได้ที่งานกฐินบ้านห้วยยางดงตำบลโคกเรืออำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาส่วนยอดวิวเพลงล่าสุดของน้องกีตาร์ณตอนนี้ cover version เพลงลาทินปล่อยเพลงไปแล้วประมาณ สอง เดือนมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด การรับชมเพลงยื้อปล่อยเพลงไปแล้ว สาม วันมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ การรับชมและเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องกีตาร์เพลงย่านอดกอดอ้ายบ่ได้ปล่อยเพลงไปแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนมิวสิกวิดีโอคัตดาวมีผู้เข้าชมทั้งหมด หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบห้า การรับชมและมิวสิกสตอรี่มีผู้เข้าชมทั้งหมด แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบ การรับชมรวมเป็น สองล้านสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า การรับชมและนี่คือการอัปเดตคิวงานและยอดวิวเพลงล่าสุดของสาวน้อยคนเก่งจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ